องค์พระพิฆเนศวรองค์นี้นะคะสูง 2 ฟุตนะคะ สำหรับตั้งวางไว้ที่ศาลหรือจะตั้งไว้ สำหรับกราบไหว้บูชาเป็นองค์ประธาน เพราะองค์ค่อนข้างใหญ่นะคะ องค์นี้จากอินเดียมุมไบ อันนี้ถ้าเทียบกับ องค์ พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีพันล้าน เล็กไปเลย องค์พระพิฆเนศเศรษฐี พันล้าน องค์นี้เนี่ยก็จะมี บริวารซึ่งเป็นหนูมุสิกะ อยู่ด้านขวามือนะคะของฐาน แล้วก็มีสัญลักษณ์โอม คือเป็นสัญลักษณ์ของเทพอยู่ตรงกลางฐาน แล้วก็มี ขนมโมทกะ นะคะ บูชาอยู่ด้านซ้ายมือ มือของพระองค์เป็นปางประทานพรนะคะ แล้วก็งวงเนี่ยเป็นงวงดูดซับ องค์เทพองค์อินเดียองค์นี้มีความสวยงามมากนะคะ เพิ่งมาจากประเทศอินเดีย มีแค่องค์เดียวเท่านั้นนะคะ องค์ใหญ่ องค์นี้ นะคะ จะเป็นองค์ที่ มีความสวยงามของ ลักษณะขององค์พระพิฆเนศวรทุกประการ ในมือนี้ก็คือถือประตักนะคะ เนี่ย ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว นะคะ ด้านหลัง ขององค์พระพิฆเนศวรนะคะ นี่คือด้านหลังขององค์พระพิฆเนศวร นะคะ มีด้านข้างๆด้านหน้า 2 ฟุต สูง 2 ฟุต องค์ค่อนข้างใหญ่นะ น้ำหนัก 30 กิโลกรัม สำหรับผู้ที่สนใจบูชาติดต่อมาที่เว็บไซต์พระพิฆเนศวรหรือติดต่อคุณ นารินีสิงห์ 0985497941 นะคะสำหรับองค์นี้เราเปิดให้บูชา เป็นเนื้อทองเหลืองงานสวยงามมากละเอียดปานีตนะคะ